ที่ 25 กรกฎาคม 2557 เชิญสำนักงานจังหวัดครับ
ที่ผ่านมานะครับเราได้ดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไรบ้างเรื่องมาที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับทางสำนักงานจังหวัดเนี่ย หรือว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอไหนนะครับเตือนครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยครับชาวบ้านก็จะมีความนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเวลาประชาชนเนี่ยบางครั้งเนี่ยมาติดต่อต้องการจะมาขอจดทะเบียนบ้านหรืออะไรทำนองนี้ครับไปทำในมหาดไทยนะครับเคยทำในเรื่องนี้ไว้ว่า one stop ก็ให้ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานประธานกรรมการบริหารศูนย์เนี่ยคือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมนะครับ อันนี้กำหนดไว้ว่าทำที่มหาดไทยเราเคยทำอยู่นะครับ แต่ว่าในส่วนกลางได้ผลครับแทนที่จะต้องไปติดต่อหลายๆหน่วยที่นะครับ ไปถึงรัฐบาลนะครับ
และก็ต้องนำเรียนตามลำดับไป เป็นเครือข่ายของศูนย์ดำรงธรรม
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรีที่ได้สละเวลาและให้เกียรติมาเป็นนโยบาย ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติการร่วมตามมาตรา 32 แห่งพระราชกฤษ
จะเป็นจุดขับเคลื่อนนะครับในการคสช.แท้จริงแล้วศูนย์ดำรงธรรมงานจังหวัด นะครับซึ่งเป็นในฐานะเป็นกฎหมายด้วยนะครับจึงทำให้เพื่อ อำนวยประโยชน์ให้แก่พี่น้อง นอกจากแล้วศูนย์นี้ยังสามารถที่จะเป็น
ของคสช.หรือว่านโยบายของรัฐบาลที่ได้มีดำริขึ้นมา
3
ค่ะ
เป็นคนตอบได้ไหม เก่งไม่เพราะให้เขาเดินมาที่โต๊ะไม่งั้นคนนี้ต้องลุก เห็นชาวบ้าน คล่องเองบ้างอันนี้เจ้าหน้าที่คล่องที่ก็เรายาว แล้วก็ ต้องส่งไปหาไหน
รับเป้าหมายก็
คือ
เรารับ
ต้องแฟกซ์
ไปก็ มีสองประเด็น
อะไรเงี้ยครับ แล้วบางอย่างสามารถตอบได้